ก่อน
ขอเข้ามาดูนะ
เฮ้ยบีเงียบว่ะพี่
พี่เหินป่ะ
เฮ้ยฮะ
ห้องกระจกห้องกระจก
เฮ้ยบีไม่ลงเลยเหรอ เอาตบหลัง
ลองตบหลังนะ ห้องกระจกอีกตัวนึงปืนอาร์ค
เอ้ยกระจกเอตัวนึง
แต่อย่าไปเขี่ยข้างล่างนะเขี่ยข้างล่างบ้านไผ่ดิ เอ้ยมาบีได้ปะ
ผมอยู่บีเนี่ย
เล่นบอลอยู่
ผมอยู่บ้านเราให้อยู่นะ
Bomb has been planted.
บ้านเรากับผม
บนตัว
วิ่งมาหาพ่อมึงไงควายโง่
เฮ้ยระวังไปลงบันไดนะพี่
บน ห้องกระจก
เฮ้ยปล่อยมาให้
ห้องกระจกตัวท้าย
อยู่กู
อยู่กูแล้ว
เอามันอยู่ไหนอะ
เป็นมีเลย
คุณหลอกดาว
พี่แจ๊บบนขวาล่าสุด
เฮ้ยบนหัวผมเนี่ยเนี่ย
ลงขวาปะ
ว่าลงนี่ชัวร์
ปั้นมั่ว
นี่
เป็นไร
แปดเหรอ
เฮ้ยมันได้28ไอ้ควายมันเล่นไม่ได้เป็นยาอ่อน
Alright, let's move
เฮ้ย
ที่อะไรอะครับ
เออควาย
เอ้ยมันไอ้เหี้ยมันไม่มีตังก็ปล่อย แต่มันก็แรงนะ <laughs> แต่มันก็แรงนะเคลียร์บนก่อนเคลียร์บนก่อนบนเฝ้าตัวเดียว
เฮ้ยบีซากพี่
บนสอง
ซ้ายสอง
สวย
กูไหลมาแล้ว
วัดบี
กูแหวก
ล่างตัว
หลังในซอกเอ้ามันอยู่นี่
เอ้า
ไอ้บ้านเดินไปไหน
ไม่ผมหันผมเอฟกลับดูแล้วไม่เจอ
มันอยู่ในซอก
ไม่รู้ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหม
เอ้ยมันมีทนายตัวหนึ่งเว้ย
ปล่อยมันเราทำไหนก็ได้อะ
เดี๋ยวผมทำให้ดู ตาย
ปั้นห้อง
ตาก
เฮ้ยบนตาย
นี่รอไว้พี่เย็นนะ
เจ็บแล้วสวย
มีตัวหน้ามีตัว
วางได้นะวางได้นะ
ไอห้องกระจกฝั่ง น้ำเงินอ่ะ
โอเค
อยู่ไหน
กูเดินหา
Bomb has been planted.
กูดักทางลงนะ
ซ้ายผมนะพี่หน้าผมเนี่ย
ไอ้ที่พวกโง่เลยเลย เฮ้ยกูเดินหาแม่งเลย
ไอ้กี่ตัวสอง
ไอ้นี่บนหัว ไอ้นี่บนหัว
ได้ยินแล้วโอ้โห เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วโคตรซากไอ้เหี้ย
ลองบ้านมันมานะ ที่บ้านเย็น
ตามผม
เออหน้าเองขวามือ ขวามือมันซ้ายเอา
สองตัวเลยห้องเดียว
เหลือสองตัว
ลงล่างมา
เหี้ย
คนเล่นเลย
เออเอาไม่ถูก
Mission success.
เอมีใครบ้างวะ
เอเล่นห้องกระจกตัวเดียว ที่เห็นนะ
สองตัวไว้นิกไอ้สองตัวไว้นิกเมื่อกี้
โอเคโอเค
เหี้ยแม่งน่ารำคาญลง
ห้องกระจกเล่นอาร์คมั้งส่วนมากอะ บนดันปะ
บีสองบีเยอะบีเยอะบีเยอะ
บนชอบดันนะ
สโมกโอ้โหเหี้ยสโมกลงล่าง
ทำเอเหรอพี่ทำเอใช่ไหม ไอสัตว์ตัดบ้านเรา
โอเคโอเคโอเค
กลับ
ลงขวา บ้านมาเลย บ้านมาเลยน่าเจอ
มีปะมี
บ้านมัน
ไม่เห็นแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยมันเดินขึ้นมาแล้ว
รอก่อนรอก่อน
มาแล้ว
เฮ้ยเอ้า
ไอ้บ้านไอ้ต้นตรงข้าม
เอเอเอไอ้จะรั่วเลย นี่จะหนังยาปะ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านเราบ้านเรา บ้านเราตัวดิ
เจ็บนะเจ็บนะ65นะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอยู่ข้างล่าง เอ้ยขวาขึ้นเอ้ยไอ้ปั่นนี่หว่า
ไกลไกลตัวนึงบน
ทนายเอาไม่มีทนาย
ว่าเหมือนกูเจอตัว
โกโกวาคิไม่ซื้อหมีดา
ให้ในบี
แล้วลูกจ้า
ตัว
เฮ้ย
ปุ่มมา
มาดิ บ้านระวังบี
ขวาขวาขวาตัว
ขวา ขวาตัวนึง
กูดักบนอยู่
โอ้ยเฮียทำมิ่ง
มันตาบอดหรอเอ้ยไปเอได้นะเอตัวเดียวเอตัวเดียว เอสองตัวดิ
ใต้บีตัวนึง
บ้านนู้นมีคนอ่ะ
ตัวในนะบี
เออ
มึงลงบันไดไปอยู่ข้างล่างเจอเลยอยู่
อยู่ข้างล่างอะ
ซ้ายตรงกล่องจะขึ้นปะ
หมุนอะเออ
หมุนจะขึ้นปะ เวลา
เวลานะ
พี่บ้านหลังนู้นขับรถมาหาเรา
เออ
วางต้องวาง
เองต้องวาง
วางเลย
ตรงนี้ไม่มีแล้ว
วางเลย
อยู่เอไหมเหรอ
ล่าสุดมันอยู่บี
วางเลย
วางก็ได้นะ แผนไม่เป็นไรอยู่หน้าหมี แต่ระดับ
Bomb has been planted.
หนีกันได้อยู่แล้ว
ทำไม่ได้ก็เล่นตกปลาซะ
โอ้โหไงเป็นงั้นนะ
ขี่มาบ้านเราแน่เลย
กระไดเลย
มาละซ้าย เดินเช็คอยู่ โดดข้างล่าง เออ
เอ้ยมึงนั่งทำคุยอะไรอยู่ข้างบนท่อ
ไอ้เหี้ยมันโง่
กูสองสี่ได้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นอะไรพี่แจ๊ค
แล้วทีมหญิงเจอกับไอ้ตีนี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
กูชิวเลยทีมหญิง
โง่มันชิวชิวเลย
เอาอากิแปะไปยิงกูด้วยไอ้เหี้ยพวกแม่งคิดเนี่ยวะ
เดี๋ยวเราค่อยไปบอกแผนมัน ผม อัดจอไว้อยู่เอ้ยบนจะดันบนจะดัน
งงไม่เสร็จ
บนไกลบนไกล เจ็บแล้วเออ
เฮ้ยมันเอาอาร์คมายิงกู โอ้ไอ้เหี้ยกูโดนลุม
หน้า
เอสองเอสองระเบียง
ตาย
อีกตัวอีกตัว
อีกตัวสกัด
ซ้าย ซ้ายบ้านมันอะทางออกบ้านมันเลย
ดักอยู่ดักอยู่
หน้าแกเออ
บ้านมัน
สกัดวางนะ
เอ้ยข้างบน
เดี๋ยวไปวาง
บนไม่มี
ไก่กูด้วย
ล่างล่างหน้าบ้านมัน
เกียอยู่เกียอยู่ วางเลยสบายใจไม่มีปลอดภัยมาเอนะนี่
Bomb has been planted.
ดักหน้าบ้านนะล่าสุดอยู่บ้านตัวนี้
เจอเลยสกักหลังนะอยู่หลังนะ ลองบ้านเรา
หน้าบ้าน
เออ
เอ้าเหี้ย
ยังไม่หมดอีกสองตัวบ้านเราตัวนึง บ้านเรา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 
อุ้ยบ้านมันบ้านมันสไนนะ
ยิงแม่งเลย
โอ้ย มา
โดดมาหา
ตัวอยู่ข้างล่าง
กูลอยเหี้ยที่พี่บอก
Bomb defused.
เธออองอีกแก
กูไม่มีปืน
ไหลบีปะลงบีปะ
จะพวดเหรอ
Mission fail.
พวดเลยเดี๋ยวมันมีสไนวัดจุดหนึ่งใช่ปะ
ใช่
งั้น
ต้องเดินยัดเองอย่าเพิ่งมา
จัดได้ยัดได้เลย ข้างบนข้างบนข้างบนเดี๋ยวสโมกปิดไป
ผมเลย
บนดัน
เองปลาห้องท้ายตัว อยู่ห้องท้าย
กูลงล่างกูลงล่าง ตามพี่แจ๊บอยู่อะ
ตายตอนไหนตาย
วางให้วางให้วางให้
วางเลยวางเลย
ผมดักบ้านเรา
ดักทางกูดักทางลงให้
Bomb has been planted.
ไปเลย เฮ้ยตก
บ้านเราตาย
เฮ้ยบนบ้านมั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 น วิ่งบ้านนะทางบีเลย
ไป
ขวา
ขวาดีกว่า
ลงทางวัดบ้านมันอะที่ทนายมันมาวัดอะ
พี่ทางรถน่ะลง
ตัวเดียวนะอาร์คนะ สวย ไหมอีกตัวนึง
อยู่กู
หน้าพี่จะ
ไอ้เหี้ย
เออพี่แจ๊ค
สัตว์เอ้ยกลับมาเองไม่ทัน
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
Red team win.
ลั่น ลั่นลั่น
เออ
แล้วทำไมผมเป็นหัว
ไม่เลยอะ
ต่อไปก็โพเวนดาวเทาเนาะ
เออ
เว้ยใช่คุมไหม
อะไรอะไรอะไรมันเป็นอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เข้าไปดูด้วยอยากเห็นนะ
พี่ ครับพี่เข้าเลย
ไม่ให้
บอกพี่ CMD นะ